พอจะฝืนได้ล่ะเป็นเหนือมันเหนือมันเลย อยู่เหนือมันนั่นแหละคืออิสรภาพของใจ พวกเฮาทนบ่ได้ บ่มีความอดทนบ่มีขันติ พระพุทธเจ้าเพิ่นจึงยกย่องขันติคือความอดทนเนี่ยว่าเป็นการบำเพ็ญตบะ ขันติ ปรมังตโปตีติขา ขันติคือความอดกลั้นเป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง เมื่อนั้นอาจารย์บอกแล้ว มันอยากเนี่ย คันเฮาบ่เฮ็ดน้ำมันนี่มันสิกระสันได้บัดนี้มันสิ มันสิทน มันสิต่อเกิดการต่อต้านกันในร่างกายนี่ มันกำลังเผากิเลสให้มันให้มันแห้ง คันเฮากั้นใจได้ มันสิเผากิเลสเฮา มันเกิดขึ้นเที่ยสองบัดนี้เฮากั้นใจอีกอดเอาอีกมันสิเผาไปเรื่อยๆเผาไปเผามา กลายเป็นว่า มันเกิดอีก เฮาก็บ่เฮ็ดบ่ได้เป็นหยังกับมันเลยบาดนานเป็นอิสระซ้ำมันอยากขึ้นมาสมมุติ หือใจกูคือบ่มีความอยากนั่น คักแท้เลยบาด มีแต่ความคิดบัดบ่มีความอยาก มีแต่ความคิดบ่มีความอยากบัดนี้กลายเป็นว่าความอยากหมดออกไปจากใจ ใจเป็นของ เหือดแห้ง บ่มีน้ำคือตัณหา มีแต่ความคิดมีแต่ขันธ์บัดนี้มีแต่ขันธ์หามันทำงาน มีแต่ความคิดแต่บ่มีความอยาก มีแต่ความรู้สึกบ่มีความอยาก มันเกิดความสุขขึ้นมาก็บ่มีความอยากไปนำมันได้ เออสุขอยู่หังบ่อยาก บ่อยากหาบ่อยากได้ บ่อยากรักษาไว้ ทุกข์เกิดขึ้นมา ก็บ่อยาก บ่ได้อยากหนีจากมันบ่ได้อยากหยังบ่ได้อยากหยัง เอาเหลือแต่อารมณ์เกิดขึ้น บ่มีความอยาก โอ้มันเป็นแนวนี้ตัวนี่วะ นะ ความอยากหายไปไสบุ โตผลักดันบ่มี นั่นล่ะฝึกทวนแต่จากเจ้าของฝึกทวนอารมณ์ทวนความคิดเจ้าของ บ่ไปนำความอยาก บ่ไปนำความอยาก เปรียบเสมือน ตัวเรานี่ไหลไปตามกระแสน้ำที่มันไหลลงต่ำไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่เฮาว่ายทวนน้ำได้ปะนี่นี่ มันสิหนักขนาดไหนสิเหนื่อยขนาดไหนในการทวนน้ำว่ายทวนกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวกราด คือความโลภความโกรธความหลงบ่ไปนำมันทวนขึ้นมาทวนขึ้นมา ทวนขึ้นมาเรื่อยๆว่ายขึ้นมาเรื่อยๆเฮ็ดจังได๋บัดถึงฝั่ง ขึ้นฝั่งแล้วบัดนี้นั่งเบิ่งน้ำซื่อๆได้บัดนี้ บ่ได้ตกน้ำแล้วเฮาเราเฮาทั้งหลายเป็นผู้บ่ตกน้ำแล้วสงบสบาย อยู่บนฝั่งแล้วสบายได้บ่ได้ไหลตามน้ำบ่ได้ทวนน้ำบัดนี้ บ่ได้ทวนอีกได้ได้บัดนี้ คันขึ้นฝั่งแล้ว การภาวนานี่เปรียบเสมือนการทวนกระแสน้ำมันยากตอนเฮาทวนนี่ได้ตอนเฮาว่ายทวนนี่ พอแต่เฮาไปฮอดฝั่งแล้ว หมดความยากบัดนี้ไปนั่งเล่นอยู่บนฝั่งยืนเดินนั่งนอนอยู่บนฝั่งสบายบ่บัดพระอรหันต์ทั้งหลายเพิ่นก็สบายแน่นั่นแหละ อ่า กระแสน้ำมันสิไหลไปไสก็แล้วแต่มันแล้วเฮาบ่โดดไปนำมัน มันคิดก็สร้างมันแล้วมันรู้สึกก็สร้างมันแล้วบัดนี้ พัน บ่ได้โดดไปนำมัน ฮะ ลองเบิ่งเด้อ ให้มันคิดไปโลดมันคิดหยังก็ให้มันคิดไปแต่ว่าอย่าไปนำมัน ฮะ มันอยากรู้สึกจังไดให้มันรู้สึกโลดร่างกายจิตใจเนี่ยแต่อย่าไปนำมัน อย่าเข้าไปเล่นกับมัน ทวนมันออกมา ทวนมัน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 จนถึงฝั่งบัดนี้โอ้ยนั่งเบิ่งมันซื่อๆบัดนี้โอ้ยใจแม่น บ่เบิ่งก็ได้เบิ่งก็ได้ ฮอดฝั่งแล้วบัดนี้ อยากนั่งเบิ่งกระแสน้ำมันไหลเล่นก็ได้ความรู้สึกนึกคิดมันเกิดขึ้น บ่มีผลต่อเฮาได้ ฮะ บ่เบิ่งมันก็ได้บ่เบิ่งมันก็ ส่งอารมณ์เดียวมันก็บ่รู้สึกบ่นึกบ่คิดแล้วอ่ะ อยากเบิ่งมันก็ได้บ่เบิ่งมันก็ได้แต่ว่าเป็นอิสระแล้วแหมขึ้นฝั่งแล้วสบายแล้ว ขึ้นฝั่งไปอยู่จังได๋มันก็อยู่ตราบลมหายใจสุดท้ายที่ก็อยู่โดยธรรมโดยศีลโดยความงามความดี แต่บ่เดือดร้อนแล้ว มีแต่สิเฮ็ดประโยชน์ให้ผู้อื่นหรือนอนเว้นเล่นไปซั่นแหละ ฉะนั้นเฮ็ดจั่งใดเฮาสิเป็นผู้ขึ้นถึงฝั่งคือพระนิพพานคือธรรมอันเลิศที่พระพุทธเจ้าประกาศไว้ เพราะฉะนั้นเฮาก็สิ ไหลไปเรื่อยๆตามกระแสบุญกระแสบาปกระแสกิเลสกระแสตัณหา ไหลไปสู่ภพน้อยภพใหญ่ไหลไปบ่จบบ่สิ้น พอบ่ถ้วน อ่า ผู้ทวนแล้วจังจบ แต่ละมื้อแต่ละเว้นโลกใบนี้พากันไหลไป ตื่นเช้าขึ้นมาก็เอาละ ไหลไปแล้วไหลไปนำความรู้สึกนึกคิดไหลไปตามความอยาก เห็นบ่มันสิสงบได้จั่งใดมันสิสบายได้จั่งใด มีจักกี่คนบนโลกใบนี้ที่ตื่นเช้าขึ้นมาเพื่อสิขัดใจเจ้าของเพื่อสิทวนใจเจ้าของ อาจารย์ว่า บ่หลายเด้ ผู้ที่เห็นโลกนี่เป็น เป็นที่มีภัยแล้วจึงสิออกจากโลกได้